สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนัดชิงประจำสัปดาห์นะครับ Battle Spirit ของร้าน P B Card Game นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างสีขาวแล้วก็สีขาว Catalyze นะครับ ของเจ้าของร้าน โอ้โห เจอสีขาว
แล้วนะครับเจอระหว่างคาตาไลท์และสีขาโดยที่
นักกษัตริย์แกะนะครับ โดยที
เจ้าของร้านเริ่มก่อน
นักกษัตริย์แกะ อ่า ก็คือน้องป้องนะครับ
ไม่ได้คอได้ดอ
เล่นนะครับ ส่วนเจ้าของร้านเล่น Catalyze สีขาว อ่า เราลองมาดูว่า
อ่าเดี๋ยวนะผ่านก่อนดีกว่าครับผ่านเทิร์น
deck ใหม่ล้วนนะครับ เจอกับ deck
สบายสบาย
เก่าที่ว่าปรุงแต่ง ผลจะเป็นไงครับ
เอาการมาครับ
Excel นะครับ เปิดสาม
skill มันบอกว่าเอาอะไรขึ้นนะ
ฝั่งน้องบ้องเองก็คงจะมีปนตัวเก่าบ้างครับ แต่หลักๆก็เป็นโครงโครงใหม่หมดเลยนะครับ
เบสกับสปีอย่างละหนึ่งใช่ไหม
ซับนักกษัตริย์แก่ล้วนๆ
โอเค ก็จบใช่ไหมเพราะลงอะไรไม่ได้เนาะ
เจ้าของร้านนะครับ อ่า ได้เริ่มหลังนะครับ
เน็กซัสโดนลิมิตครับ
โอ้ย ได้เน็กซัสโดลิมิตด้วยนะครับ เอาแล้ว
ผ่านผ่าน
แล้วก็ไม่เซตอะไรนะครับ
เน็กซัสโดนลิมิต
ผ่านไปก่อน สีขาวนะครับอ่า
ออกด้วยชิ
ถ้าเกิดจะให้ดีก็ต้องซื้อสามกล่องนะครับ
ไอ้นี่เอาได้
ซื้อสามกล่องนะครับ เพราะว่า อ่า การ์ดซับเนี่ย อ่า หลังกล่องมันให้มาอย่างละใบนะครับ
อ้าวเธออะไรอย่างนั้น
แกอาจจะเหลือสักนิดนึง แต่ก็ฟูๆกันไปนะครับ เล่นไปยาวๆนะครับสีขาว
แหม มีบาเรียแบบนี้ เซตเบิร์ด
การ์ดการก็ดีมากครับ อ้าว ออกมาแล้วนะครับ ตัวคาร์ไลท์ทุกสีเอาตีแล้วคาร์ไลท์เลยนะครับ
ตีคาตาไล
โอ้ย ดาบขาว
สองเจม
สองเจมด้วย เอาแล้ว
ผ่านนะครับ
เปิดหนักก่อนเลยนะครับเห็นอีกฝ่ายไม่มีบอร์ดก็ไม่รอนะครับ
อันนี้มีบาเรียแล้วนะ
เจ้าของร้านโหดอยู่แล้ว เจ้าของร้านนี้เน้นโหดอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
โอ้ย
ออเรนชีมาแล้ว
อีกฝั่งก็ไม่รอช้านะครับ โอ้โห แกะมาเลย แกะมาเลยครับ
จะซิลเปล่า
มาค่อนข้างเร็วมาก
อ้าวซิลด้วยเจมเดียว
โอ้แล้วซิล โอ้โห ซิลเลยนะครับ เพื่อให้
สี่เกมจบนะ
อ่า skill ติดใน turn ถัดไปนะครับ ทีนี้แกะก็จะมี skill บินผ่านแล้วนะครับ
ยูแฮนจ้า จาก
เอาเจ้าของร้านมาสู้เหมือนกันครับนะใส่ของใหม่เหมือนกันนะครับ ยูแฮนนะครับ
ยูแฮนขาว
ยูแฮนตัวนี้
ผ่าน
ก็เอามาซับกับ ultimate ครับอ่าเจ้าของร้านใส่เอามาซับไม่ใช่ไม่ใช่ซับ ultimate เขาเรียกว่าไงนะเอามาซับ Catalyze เนี่ยครับอ่าเป็นการปลดของใหม่มาแล้วนะครับ
คาตาไลท์ สามจิม
เอาเปิดมาแล้วก็สาม gem
ทีนี้ อ๋อจะเอาตั้งแต่นี้เลยเหรอ เอาเลย
คงสาม gem แล้วอ้าวแกะใช้ skill เลยนะครับ
อ้าวสกิลแก
ไม่รับความเสียหายเลยครับโม่หก
ไม่มีใช่ไหม
โอ้โหตีสาม gem แล้วไล่ไล่ผลนะครับไม่
ไม่เลย
ไม่สะทกสะท้านนะครับ
อืมน่ากลัวแต่ว่าเขายังเจมเดียว
โอ้โหไม่สะทกสะท้าน
อ๋อเดี๋ยวนี้ได้ได้โจทย์ด้วยนะ ได้โจทย์ได้เจม
บวกด้วยบวกอัลติเมทได้ด้วยพี่
ไม่ได้บวก
เอาไม่ได้บวก
แค่ เอ้ย บวกแค่สปิริต
ใช้หัวตีนะครับ
ไอ้เจมเดียวเจมเดียวเจมเดียว
อยู่แฮนตีก็ อยู่แฮนตีก็รับครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เพราะแค่ gem เดียวนะครับแต่สาม gem ไม่รับนะครับโอ้โหเมื่อกี้ใช้ skill ของแกะในการโม่นะครับ โอ้โห อ้าว แล้วก็ชักฟรีนะครับอ่าตัวที่อยู่นอกเกมนะครับ
นี่ฟรีนะ
Excel เนี่ยพอใช้แล้วมันจะอยู่นอกเกมใช่ไหมเมื่อกี้น้องๆเห็นนะครับเขาใช้ไปแล้วสองใบนะครับอ่าไอ้ที่วางแนวนอนนั่นคือนอกเกมนะครับ
มาสิไม่ทำไร
แล้วก็อัญเชิญออกมาพออัญเชิญออกมาแล้วมันจะชัก Brave ได้ จริงๆพูดให้ถูกคือชัก Imagine Brave นะครับมามาแล้วก็ทีนี้ Imagine Brave ก็จะ Brave สองตัวแบบนี้นะครับโดยที่
ชี้ตัวไหนครับ
Brave ไม่ได้ปรับนอนนะครับ
ชี้ตัวเอง
มีซ้ายมีขวา
สกิลยูแฮน
skill ยูเฮนะครับโอ้โหโดนมาจากมือเอาแล้วแต่ก็ป้องกันไม่ได้นะครับรับสองไหล
อ้าวยูแฮนมาแล้ว
แกะมันจะชี้นะครับชี้ให้ไม่ถูกป้องกันก็ เลือกชี้ได้ครับในสนามถ้าเกิดเผาตรงนะครับ
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเล่นเท่านี้ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้ตอนนี้สนามเจ้าของร้านก็ถือว่าแข็งใช้ได้นะครับ
แก่โม่ได้น่าจะเยอะเลยเพราะแก่แก่มาแต่ต้นเกมเลย
แข็งใช้ได้ ได้ Nexus Shield มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเหมือนกันนะครับ
ไม่เอาเดี๋ยว ผมมาเลย
เอาตัวที่สองนะครับยูแฮนตัวที่สอง
เดี๋ยวเราจ่ายด้วย
ยูแฮนก็จะไม่กลัวพวกตัด burst นะครับทีนี้ก็จะสบายแล้วครับ อ่าก็จะสบายแล้ว
ขออนุญาตวางคอนิดนึง
แต่มีแก่อยู่นี่ไม่แน่ใจว่าจะตีเข้าไลท์ยังไงเหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องขู่ด้วยสอง gem ไปก่อนแน่นอน
พลังเท่าไหร่ครับ
อ่าหกพันพี่
สำหรับน้องๆที่ดูนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายกันนิดนึงนะครับว่า
อ่าไอ้นี้ไม่มีไม่มี skill อะไรใช่ไหมหมดเลยใช่ไหม
สัปดาห์หน้านะครับอ่าสัปดาห์หน้าไม่สัปดาห์หน้าดิสัปดาห์นี้นะแล้วคลิปในสัปดาห์หน้าก็จะ
ตี
ก็จะเป็นกฎใหม่แล้วนะครับ ให้ใช้แค่ บี เอส สามสิบห้านะครับ
ยก
ให้ใช้แค่ บี เอส สามสิบห้านะครับโดยที่รหัส
ยกได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ยกได้ไหมถามก่อน
รหัสสามสิบหกเนี่ย
อ๋อฝั่งนี้ขาวเหรอ
อ่ารหัส
แล้วฝั่งนี้ก็ไม่รับผล
สามสิบหกนี่ก็จะใช้ในเดือนเดือนถัดไปแทนนะครับ
ก็ไม่งั้นมีเฟกไปเฉยๆสองเจม
ส่วนพวกอ่ารหัส เอส ดี บี เอส ซี นะครับ พวกนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับรวมทั้งการ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับ
โอชโม่เหรอคาไลเหรอ
ก็อนุญาตให้ใช้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เล่นอ่ามี Battle Spirit เล่นยาวๆนะครับอ่าไม่น่าเบื่อ เอขาวนะครับ
ถ้าไรเหลือหนึ่งก็จะแจกนะครับเอฟเฟกต์ว่าแล้วนะ
จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับน้องๆก็ได้เห็นของใหม่เรื่อยๆนะครับ
ระวัง
จะได้ไประดมสมอง โอ้ย
เฮ้ยเดือด
เลโอรีเววูนะครับ
ซาเลยเหรอ
หลาเลย
โอ้โห สุ่มได้น้องเขาสุ่มได้เลโอ
เอาเลย จัดมาอย่าให้เสีย
รีเววันด้วยนะครับ
เจ็บบินผ่าน
ตีครับแล้วก็ห้ามป้องกันนะครับ โอ้ย limited barrier เอาแล้ว ไม่รับความเสียหายเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
จะลูกตีลูกตีก็ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่รับทำเธอน่ะ
ตอนนี้อ่า
แต่แต่ว่าตีมี skill อย่างหนึ่งไม่ถามก่อน
แกะนี่สาม gem นะครับ
ตีไม่ไม่มีทำลายอะไรนะ
เพราะว่าพอ seal แล้วก็
ไม่รับ
อ่าเลโอแจก gem นะครับเลเวลสูงสุด
ทำไมสามเจมวะอย่าบอกว่านี่แจกนะ
เนี่ยพี่ที่มันแชร์เต็มให้
การ์ดสุ่มหลังกล่องก็จะ การ์ดสุ่มหลังกล่องนี้ก็จะให้ใช้ได้เล่นตลอดเลยนะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยงรหัสนะครับ
แต่ว่าเดินหน้าถ้าไม่มีนี่แพ้ก็จบ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดในกล่องที่เป็นรหัส
ตัวแกะ
บี เอส เนี่ย
โม่ตัวเอง
เราจะทยอยให้เล่นเดือนละรหัสนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะแกะไม่รับเอฟเฟกต์
เอส ดี บี เอส ซี ก็คือเล่นได้เลยนะครับ เดือนแรกก็คือจะเว้นแค่รหัส สามสิบห้า เท่านั้นนะครับที่ให้เช่นได้ถ้าเป็นบี
ไม่เชื่อหรอกว่าแกจะเก่งขนาดนั้น
เอส
เดี๋ยวนะ
เชื่อหน่อยครับ
โอ้โห สนามฝั่งอีกฝั่งสวยมากเลยนะครับนักกษัตริย์อยู่กับ
ลำบากแล้วแหละ น้องนะ
อ่า
แต่ว่าแกยังได้อยู่แหละ
จักรราศีนะครับโอ้โห
ยังยังไหวอยู่ ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ดูซิเจ้าของร้านจะสู้ยังไงนะครับ
ไอ
มีตัวเอ็กซ์
อ่าเดี๋ยวนะอันนี้
สองตัวนะครับ ฝั่งนู้น
อันตาชิวใช่ไหม
ใช่
นักกษัตริย์กับอ่า
โอเค ตีคาตาไล
จักรราศีคาตาไลนะครับ เจ้าของร้านคาตาไล โอ้ดาบแดง
ถ้าคาตาไลมาทำอะไรอันตาชิว
ดาบแดงนี่สามารถระเบิดเลโอได้นะครับเลโอมี Ultra Shield นะครับซึ่งอ่าตัวดาบแดงถ้าคาตาไลมาจะระเบิด
อ๋อ นั่นไงแล้วนะ ครับเลโอไปเกิดแล้ว
Ultra Shield นะครับ
จะแฟด
เลโอตอนนี้อัพเลเวลอ่าเรียกว่ามาอัพเลเวลอัพพลังนะครับ แต่ว่า ตัด Heavy Shield ออกนะครับ
รู้ว่าไปใต้หรือบนเด็ก
เอาจะไว้ใต้
ชิว เอ้า
จะไว้ใต้แต่ว่าฝั่งเจ้าของร้านติด shield เหมือนกันครับ เอา ติด shield เหมือนกันนะครับเลย
สองเจม มาโม่นี่มาคาโม่
ไม่โดนยกไปนะครับ Excel
แต่ว่า
วางไว้อ่านำกลับไปใต้นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีไอ้ขาวก็เดี๋ยวมันจะแจกแล้ว
กลับไปใต้ว่าเข้า deck ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเอาให้คือออกจากสนามแน่นอน แต่ว่า
อาโมครับ
ทางฝั่งเจ้าของร้านมี shield นะครับ
โอ้หมดเด็กแล้วแก
โอ้แล้วก็ skill เก่งแล้วนะครับ โอ้โหไม่ให้เข้าไล่กันเลยนะครับ แกะออกมาเร็วก็
ไม่ทำอะไรหรอนะไม่โยนอะไรนะ
น่ากลัวนะครับ น่ากลัวเพราะจะบินผ่านทุก turn เลยครับ
สองเจมหมดแล้วพี่เพราะไม่งั้นแกะบินแล้ว
บินผ่านทุก turn โดยที่
ไปไปเดินรับก่อน
ไม่ไม่พี่น่าจะผ่านแล้วเพราะพี่เหลือแค่สองเกมแล้วไง
แกก็จะบินผ่านทุก turn นะครับ เพราะพอจะ skill seal แล้วเนี่ยก็จะบินผ่านไม่ถูกป้องกันแล้วครับ
เขา เหลือสาม
โอ้เราใช้ โอ้โหเราใช้อีกครั้งนะครับ โอ้ใช้ skill แกะอีกครั้งแล้วก็เหลือแค่ใบเดียวนะครับ โอ้ไม่รับความเสียหายเลยครับสอง
มีน้ำด้วยแล้วหมดแล้ว
gem สองทีก็ไม่รู้สึกรู้สานะครับโอ้โห
ผ่านไป
skill แกะโม่ตัวเอง
เดี๋ยวแม่หนี
โม่กองตัวเองนะครับหกใบไม่รับ damage
มีบาเรียไม่มีอะไรเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ อ๋อแล้วเข้าสู่ final turn เลยนะครับ
อันนี้มันแจก
เข้าสู่ final turn เลยนะครับ แบบนี้เพราะว่า
เองใช่ไหม
อ่ากองหมดแล้วนะครับเห็นพื้นแล้วแต่ว่าเกมการ์ด
อ่า
Battle Spirit ยังไม่แพ้นะครับ ยังไม่แพ้นะครับ ต้องไม่มีจั่วใน turn ต่อไปนะครับ โอ้เกมการ์ด Battle นี้อ่าจะไม่เหมือนกับ Buddy หรือว่า Vanguard นะครับ ที่เห็นพื้นแพ้นะครับ เกมการ์ดนี้เห็นพื้นยังไม่แพ้นะครับ
มีควายอยู่นะ
ต้องไม่มีตัวอ่าไม่มีจั่วตอนเข้า turn อย่างเดียวนะครับ โอ้โหแล้ว final turn นะครับโอ้โหเจ้าของร้านตีไปไม่เข้า life เลยนะครับ ตัวสอง gem จะปิดยังไงนะครับ แต่ว่าแกะบินผ่านตอนนี้เจ้าของร้านก็น่าจะทำใจแล้วครับเพราะว่า
แกะนี่ขนาดนั้นเลยไม่มีเธอแล้วล่ะ
จะโดนบินผ่านทุก turn นะครับ
นั่นนี่
มาเลย
อ่าต้องพึ่งแต่ limited barrier นะครับ ซึ่งเจ้าของร้านก็อ่าไม่มีนะครับ โอ้โยน Silent Wall ขำๆนะครับแบบแก้เขินไปแล้วก็รับ
เออใช่
life
อ่า
<laughs> ก็แก่ชนะไปนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ดูมาถึงณจุดนี้นะครับ สำหรับใครที่ติดตามภาคใหม่ก็รอลุ้นได้เลยนะครับ มีมาเรื่อยๆแน่นอนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย